สวัสดีครับพี่แพรรี่
ตากแดดจนดำไปหมดแล้ว
ไง อะไรนะครับ
ตากแดดจนดำไปหมด
ไม่ดำไม่ดำ ในกล้องไงในกล้องดำแต่จริงๆขาวขึ้นนะ ก็เจฟใส่ฟิลเตอร์อะฟอร์ไม่ได้ใส่อะ
ก็ใส่สติ
ไม่เอามันจะขาวเกินฝัดชอบแบบนี้แหละ เป็นไงฝัดเป็นนักเรียนได้ไหมพอจะเป็นนักเรียนได้ไหม
ไม่ได้หรอกเขาว่าแก่แล้วเป็นเหมือนคนแก่ใส่ชุดนักเรียน
โอ้
เป็นเหมือนเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ
ไม่ใช่แล้วนี่ฟอร์ดฟอร์ดขายของเสร็จแล้วแล้วฟอร์ดก็จะมาช่วยเจละ
ช่วยอะไร
ช่วยขายเอ่อช่วยขายกาแฟครับ มาช่วยขายกาแฟ
เนี่ยเมื่อกี้กำลังขายอยู่เนี่ยเมื่อกี้กำลังขายอยู่เนี่ย
เอ้าเหรอครับ
ใช่
นี่ไงฟอร์ดจะมาช่วยโปรโมทให้แป๊บนึงแล้วก็ให้เจ๊ไปไลฟ์ขายต่อเลย
เขียนที่เขียนอันนี้ให้หน่อย
<laughs> ได้ได้อ่ะทุกคนเข้ามาซื้อกาแฟหน่อย at p a r y เก้าเก้าเก้า ครับ ได้ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มันอร่อยเหมือนกันกับร้านเลยครับ แค่ว่าเราต้องเอาไปชงเองแค่นั้นแหละ มันอร่อยเหมือนกันเลย จริงๆ
อร่อยสิคะกาแฟเพื่อสุขภาพ
ใช่ครับ มีคนบอกว่าร้องปราณีให้ก่อนถึงจะซื้อกาแฟ
ต้องให้สั่งก่อนขอสิบออเดอร์
ต้องให้สั่งก่อนครับ ว่า
รอบหน้าผมเอาไปส่งเลยไหมรอรับนี้ก่อน
นี่นี่เอาปิ้นเลยไหม
ได้นะ
ปิ้นเดี๋ยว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 ปิ้นให้แป๊บหนึ่งขอขอ ห้านาที
รอใช่ไหม
ใช่
ขอสิบออเดอร์ค่ะทุกคน
ขอสิบออเดอร์ครับทุกคนขอสิบออเดอร์ครับ ปราณีมาอีกรอบแน่นอน <laughs>
มันปักไม่ได้เวลามันขึ้น พี เค ไงมันปัก
อ๋อแสดงว่ามันต้องสั่งมันต้องเขียนนี่หว่า
บ้านเขียวมันมันปักไม่ได้เมื่อกี้ปักได้อยู่
at p a r y เก้าเก้าเก้า ครับทุกคน p a r y เก้าเก้าเก้า ครับ สั่งมาเลย ใช่ครับเดี๋ยวเขียนก่อน
อะไรคือป่านนี้เพลงค่ะทุกคนเพลง
นี่ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟอร์ดเขียนแอปเขียวให้
ทุกคนผู้ชายกำลังจะเขียนช่องทางซื้อกาแฟให้นะทุกคนขอสิบออเดอร์นะคะ ถ้ามีคนทักมาสิบคนก็ เดี๋ยวดิฉันให้ผู้ชายร้องเพลง
อืม
ถ้าไม่มีใครสั่งไม่ต้องร้องนะคะ
นี่ครับ อ่า สั่งมา
มีแอดข้างหน้าด้วย
แอดด้วยลืม แอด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 
ทุกคนขอสิบออเดอร์ได้ไหม ขอสิบออเดอร์ได้ไหม ขอสิบออเดอร์
นี่ นี่ครับ
มันไม่ค่อยเห็นเลย เออทุกคนเห็นไหม
at p a r r y เก้าเก้าเก้า ครับทุกคนต้องสั่งแล้วครับ
ขอสิบออเดอร์พอ
ขอสิบออเดอร์พอครับขอสิบออเดอร์พอหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองครับราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
มีกี่สูตรคะหนึ่งกล่องมีกี่สูตร
หนึ่งกล่องมีหนึ่งสูตรครับ เอาเหรอหนึ่งกล่องมีกี่สูตรครับ
หนึ่งกล่องมีสามสูตร
เอาเหรอหนึ่งกล่องมีสามสูตรครับหนึ่งกล่อง
ตายห่าแล้ว
เฮ้ยผมก็ว่าอยู่
โป๊ะแล้วนะเนี่ย ไปซื้อไปจำไปซื้อของคนอื่นมาหรือเปล่าไปซื้อของคนอื่นมากินหรือเปล่า
หนึ่งกล่องมีสามเอ้ามีสามสูตรเหรอ อ๋อแสดงว่าฟอร์ดกินซุปเพิ่งกินไปสูตรเดียวเองเหรอ
นี่แล้วบอกเขาว่าโปรสามกล่องราคาดีมาก
โปรสามกล่องราคาดีมากครับโปรสามกล่องราคาดีมากทุกคนดีที่สุดในโลก
ทุกคนทักมาตอนนี้เลยอาเรขอสิบออเดอร์เนี่ยบ้านเขียวบ้านหลังคาเขียว บ้านหลังคาเขียวที่ฟอร์ดที่ฟอร์ดเขาถือไว้หน้าจอทุกคน
นี่ครับบ้านหลังคาเขียวครับ
บ้านหลังคาสีเขียวขอสิบออเดอร์อะสั่งแล้วนะครับสามกล่องขอบพระคุณค่ะ
น่ารักอ่ะสามแล้วนะสามแล้วนะ สามแล้วนะ
อ้าว
ทุกคนมาฟอร์ดจะได้ร้องเพลงปราณีให้ฟังแล้วฟอร์ดจะไปแพ็คของละ
เออ
ช่วยกันทำมาหากินเร็ว
เออเออเออซื้อขนมมากิน
เนี่ยมันเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วตอนเนี้ย
ธุรกิจครอบครัวอะไร
เอาลืมไป
คุณอย่าไปพูดไปเองคนเดียวนะ
เออ
ธุรกิจคือครอบครัวครอบครัวอะไรพูดเองโว้ยพูดเอง
อุ้ยเสียใจอ่ะทำไมเจ๊พูดแบบนี้ล่ะ
เออพูดไปคนเดียว
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะฟอร์ดแบบเต็มที่แล้วนะ
เออพูดไปคนเดียวว่าไปคนเดียว
เอา
ทำไม
อย่านับผิดนะแพรรี่ทุกคนสั่งแล้วมาบอกด้วยครับจะได้เจ๊แกจะได้ไม่โกง
ทุกคนไปสั่งหรือยังบ้านเขียวเร็ว ขอคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะ ขอแค่สิบออเดอร์เอง
กดแล้วมีคนบอกว่าสั่งแล้ว
ไหนอ่ะ
มีคนบอกว่าสั่งแล้ว ยกป้ายสูงๆหน่อยนี่ครับ
ทุกคนเข้าไปสั่งแล้วบอกเอาโปรสามกล่องนะคุ้มมาก
ใช่ครับเอาโบสามกล่องคุ้มมาก
ไปงานไปงานแต่เช้ามาทำไมกลับมาไม่นอนล่ะ
ก็อยากนอนอยู่เพราะว่าฝักขยันไงกำลังใส่ชุดนักเรียนเนี่ยขยันเลย มันเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ย
อ๋อมันกระฉับกระเฉงเหรอใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
ใช่ฟอร์ดยื่นธุรกิจเลยฟอร์ด ยื่นอะไรนะฟอร์ด
เขาจะพิมพ์ว่ายึดหรือเปล่า
<laughs> สามกล่องนับสามออเดอร์นะคะ
สามกล่องนับเป็นหนึ่งออเดอร์ค่ะ
โอ้โห เจ๊
นับจำนวนลูกค้าค่ะไม่ได้นับจำนวนออเดอร์ค่ะ
แรงมากทุกคนงั้นไปสั่งคนละหนึ่งกล่องไป อยากกินอีกไหมคะคุณแพร
กินเลยเคยกินแล้ว
ขิงอ่ะ
อะไร อ้าวก็วัยรุ่นเขาชอบพูดกันกินเลยเคยกินแล้ว
เออ จบที่เราเบากี่โมง
เอออย่ามาแซวฉันนะ
อ่าทุกคนนะคะก็คือแบบถ้าเสื้อมันใส่ไม่พอดีดิฉันก็ต้องเปลี่ยนใส่เสื้อตัวใหม่สิคะ อืม
ไปฟังมาจากไหนฟังผิดคนหรือเปล่าอาจจะเป็นดาราคนอื่นหรือเปล่าให้สัมภาษณ์หรือเปล่า
ผมเห็นอยู่กับเอ่อ คุณอะไรนะประเดียนธรรมเอ้ยคุณอะไรนะ เอ่อ พระตื่นธรรมอะครับ ที่ตื่นธรรมไออาจารย์ตื่นธรรม ขอไปดูอยู่
อ๋ออ๋องานรับรางวัล
เออถ้าหนูใส่ไม่พอดีหนูก็ต้องเปลี่ยนสิคะเออ
ใส่แล้วอึดอัดมันจะใส่ได้ไงล่ะเสื้อผ้าหลวมไปอึดอัดไป ก็ต้องเปลี่ยน แต่เสื้อผ้าโดยหลักการของมันอะเสื้อผ้ามันทุกทุกชนิดมันสามารถขยายได้
อืม แล้วก็มีคนถามว่า อ่านหนังสือเล่มเดิมเดี๋ยวก็จบเหมือนเดิมนะคะเขาบอก แล้วก็ไปดูมาเขาก็บอกว่าโอ๊ยอ่านหนังสืออีกรอบมันก็ดีจะตายทบทวนความจำทบทวนบทเรียน
อืมเหนื่อย
อะไรอะไรเจ๊ได้กี่ออเดอร์แล้วเนี่ย
ไหนอะ
ได้กี่ออเดอร์แล้วเนี่ย
ทุกคนไปสั่งยังเนี่ยใครสั่งแล้วบ้างอะใครไปบ้านเขียวแล้วบ้างไหนบอกหน่อยเร็ว
ทุกคนสั่งหรือยังครับ
สั่งยัง เหลือสองเก้าเก้าเองนะ เอาไม่เป็นไรอะได้แค่ไหนแค่นั้นพอละ
จริงเหรอเดี๋ยวเจ๊ค่อยไลฟ์ต่อก็ได้
ได้ไม่ซีเรียสหรอก
โอเคครับ ต้องร้องเพลงให้ฟังไหม
แล้วแต่เนาะ
<laughs> เจ๊อยากฟังไหมล่ะเจ๊อยากฟังไหมล่ะ อยากฟังไหมล่ะถ้าอยากฟังก็จะร้องให้ฟังแต่ถ้าไม่อยากฟังก็จะไม่ร้อง
ลองไปเถอะ เอฟ ซี เขาอยากฟังเปล่า
ได้ได้เอาแค่ครึ่งท่อนพอนะ <laughs> เขินดิเอาแค่ครึ่งท่อนพอ <laughs> เขินอะ
ร้องหรือจะยิ้ม สรุปจะร้องหรือจะยิ้มหรือจะอะไร
เขินไม่กล้าร้องให้เจ๊ฟัง โอ้ยไม่กล้าร้องให้ฟังดิ
สวัสดีสี่พันคนนะคะ
เจ๊ฟังไม่กล้าร้องอ่ะเขินดิ
ก็ร้องเพลงอื่นก็ได้ไม่ต้องร้องเพลงนั้น
เพลงอื่นฟังก็เขิน
อ่ะ
ผมไม่ร้องให้ฟังนานอ่ะเขินจริงพูดจริง อ่ะ
เอาเพลงนี้เอาเพลงแฟนเก่ากลับใจ
จบ อ่าได้แฟนเก่ากลับใจได้
เอาสองเพลงแฟนเก่ากลับใจกับเพลงซิมาฮักอย่างตอนนี้
โอ้ยฝนร้องไม่เป็นหรอก
เราไม่เป็นยังไงล่ะ
กลับใจ <laughs> มันมีเนื้อเพลงให้ไหมเนี่ย ไม่มีเนื้อเพลงด้วยจบ จบแล้วไม่ได้แล้วเอาเพลงปานีนี่แหละ
ปานีปาเนออะไร
เพลงซีแชทบอกคือเก่า
เอาเพลงแฟนเก่ากลับใจ
ซีแชทหนึ่งอะซีแชทหนึ่งนี่เพลงนี้หนึ่ง บ่ทันเศร้าฮัก เอาเพลงนี้แหละเจ๊ขอเพลงนี้พอเพลงเดียว เพลงบ่ทันเศร้าฮัก <laughs> เศร้าฮักแล้วบอ
ไม่มีความเห็นค่ะ
เศร้าฮักแล้วบอ
บ่มีความเห็นจ้า
โอ้ เข้าใจ ก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องของเฮามันยังบ่จบ <laughs> บ่ควรแอวบ่ควรทักหายันเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน
อะไรวะ
จักเป็นหยัง นอหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าซั่นจักเป็นหยังจังนั้นทักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าฮักเจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้ พอให้ใจอ้ายรู้สึกดีบ่ทันเศร้าฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชทคือเหมือนเดิม
อะไรสีเส้นเหมือนเดิมอะไร
พอแล้ว <laughs> แค่นี้พอปอดร้องเขินอ่ะเจ๊พูดจริง
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วยนางร้องเพลงิ
เข น
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
เขินจริงอันนี้พูดจริงๆเลย
อะไร
มีคนบอกว่ากูเป็นบ้าคนเดียวกูยิ้มคนเดียวมีคนพิมพ์มา
ทุกคนส่งของขวัญให้นางด้วย
<laughs> พอเขินเนี่ยเจ๊
เออทำไม
ไม่รู้อ่ะมันแปลกๆไงไม่รู้
ขอยี่สิบห้าคนค่ะทุกคนขอยี่สิบห้าคน
มันเขินอ่ะมันแบบมันแปลกยังไงไม่รู้อ่ะ มันมันไม่เหมือนแต่ก่อนไปแต่ก่อนฟอร้องฟอไม่อายนะ
ขอยี่สิบห้า
แต่ทุกวันนี้ฟอร้องฟออายอ่ะ
เหรอใช่เหรอ
เออ นั่นแหละดูดิยิ้มแบบแก้มไม่หุบแล้วเนี่ย เออสนุกวะ
เออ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 
ว่าฉันเศร้าหาย เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย
เออ
ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้
ทุกคนคะแนนคูณสามค่ะส่งของขวัญให้หนูหน่อย
ปราณีด้วยเหรอครับ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า
อืม
สาวบ้านนาที่ชื่อ ไพรวัน
ใช่เหรอเพลงเขาร้องงี้เหรอ
ใช่ใช่
เพลงเขาร้องงี้เหรอ
ก็ขอจะร้องเนื้อแบบนี้อ่ะก็ขอชอบชื่อคนชื่อนี้ไง
ทุกคนคะแนนคูณสาม
ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยี จำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม
เอาที่สบายใจค่ะ
ทน เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจเมื่อเจ้าไปพัทยา
อย่าไปพลาดพิง
เอ้ย ไม่ไปเที่ยวไง
ออกไปเที่ยวโอเคได้ไปเที่ยว
โอเค
ไปเที่ยวได้
อย่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวเขาก็โดนอีกหรอก
ไปเที่ยวอ่ะ
เพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี คุณแพรรี่ ฉันยังฮักเธอเหมือนเดิมเมื่อ
คอนเทนต์หรือเปล่าร้องเพลงอ่ะ
โอ้ยพอคิดเนื้อมาเอง อยากฟังเพลงได้ไหมล่ะ ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร
อย่าอย่า
จะผ่านอะไรมาขอเธออย่าเป็นกังวล